ส่วนมาก มันก็เอียงไปข้างยินดีข้างยินร้ายนั่นแหละ อันนี้ให้พึงเข้าใจ เนี่ยจุดเริ่มต้นก่อตัวของกิเลสบาปธรรม อยู่ที่ความยินดียินร้ายนี่แหละ ที่แรก มันความยินดียินร้ายมันยังอ่อนๆอยู่มันก็ยังไม่ เกิดเป็นจิตอกุศลขึ้นอย่างรุนแรง ทีนี้ถ้าปล่อยให้มันวิตกวิจาร ยินดียินร้ายแรงๆเข้าไปแล้วก็ เกิดเป็นอกุศลจิตขึ้นมาแล้ว สามารถที่จะเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละให้พึ่งพากันเข้าใจ ที่คนเรา จะดีได้ ก็เพราะว่ารู้จัก ทำใจของตนให้เป็นกลาง วางใจลงให้เป็นหนึ่ง ให้มันได้ อย่าให้มันเอียงไปข้างยินดียินร้ายต่างๆ ความว่า ยินดียินร้ายเนี่ย ที่มันจะเป็นทางอกุศล ได้นั้น มันเกี่ยวกับ ความไม่รู้ เกี่ยวกับความไม่ฉลาด ในกระบวนจิต แต่ท่านผู้ที่ฉลาดในกระบวนจิตแล้ว อันนั้นเป็นผู้มีปัญญา ถึงว่ายินดี ก็เรียกว่ายินดีแสดงอาการแต่ภายนอก แต่ภายในจิตใจ ไม่ได้มีอาการอะไร เช่นอย่างเราพูดกันว่ายินดีต้อนรับอะไรหมู่นี้ เมื่อมาเยี่ยมมาเยือนเนี่ยขอแสดงความยินดี ต้อนรับอย่างนี้แต่ภายในจิตใจนั้นเป็นปกติอยู่ ไม่ได้แสดงอาการยินดีปิติอะไรเหลือล้นพ้นประมาณเหมือนอย่างวาจาคำพูด อันนี้เรียกว่าความยินดีแบบประกอบไปด้วยปัญญา รักษาจิตใจของตนให้เป็นปกติอยู่ได้ ไม่ยึดถือเอาคำพูดเอาวาจา อันนั้นจนทำให้ใจหวั่นไหวไปตามคำพูด อย่างนั้น คำว่ายินร้ายก็เหมือนกันนะ คำว่า คนผู้นี้มันน่าเกลียดจริงอย่างนี้นะ อันนี้ก็ว่าตามสมมติสำหรับผู้มีปัญญา เรียกว่าน่าเกลียดเกลียดความประพฤติของเขาไม่ใช่เกลียด เกลียดความประพฤติอันไม่ดีไม่งามต่างหาก อย่างนี้แหละ แต่ตัวบุคคลนั้นมันก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าเท่านั้นมันไม่มี อะไรมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอะไรหรอก แต่ว่าภายในจิตใจของผู้มีปัญญาแล้ว ก็หาได้แสดงความจงเกลียดจงชัง ในใจอย่างรุนแรงเหมือนอย่างวาจาที่พูดออกมาไม่ แต่สำหรับผู้ที่ขาดปัญญาแล้ว เพราะว่าปากพูดอย่างไรใจก็ไปตามอย่างนั้น นี่มันก็ทำก่อให้เกิดอกุศลจิตขึ้นมา ให้พึงพากันเข้าใจ เพราะฉะนั้น พระอรหันต์นะ ท่านจะทำอะไรพูดอะไร ก็เป็นแต่เพียงกิริยาเท่านั้น แต่ภายในจิตใจของท่านนั้นเป็นปกติอยู่ ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรไปตามคำพูดคำจาเหล่านั้น พูดแล้วก็แล้วไป มันก็หายไปจิตใจของท่านไม่ยึดถือ เอาเรื่องที่พูดต่างๆหมดนั้นมา เป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความเสียใจดีใจ นี่เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า เป็นอกิริยา อกิริยานี่หมายความว่า ทำ เรื่องนั้นจริงแต่โดย พฤตินัยแล้วไม่เป็นอันทำ พูดจริงแต่ไม่เป็นกิริยาอาการที่ก่อให้เกิดกิเลส บาปธรรมอะไรเลย สักแต่ว่าทำสักแต่ว่าพูด ไปอย่างนั้นเฉยๆแต่เหตุปัจจัยที่จะปรุงแต่งจิตของท่าน ให้มีอาการต่างๆนั้น ไม่มี อย่างนี้แหละเรียกว่า อกิริยาจิต เพราะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรม ในพุทธศาสนานี่ก็ควรศึกษา ให้รู้จุดมุ่งหมาย ของการฝึกฝนอบรมจิตนี่ เรา มุ่งไปหาจุดไหน นี่เราต้องตั้งจุดไว้ เราฝึกฝนอบรมจิตใจนี่ก็มุ่งไปหาจุดนั้นแหละ ตามความหมายของพระพุทธศาสนานี่นะ ให้พากันเข้าใจ ถ้าหากว่าใครไม่มุ่งไปหาจุดนั้นแล้ว การปฏิบัติธรรมของผู้นั้นก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลย และจะเป็นไปในทางเสื่อมอีกซ้ำ เพราะบางคนเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ เมื่อยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลสตัณหาแล้ว มันก็ เกิดมีความคิดความเห็นผิดไปจาก หลักอันแท้จริง เช่นอย่างว่าธรรมดามัน ธรรมดาของกิเลสมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทำยังไงเรามันทำไม่ได้ มันก็ต้องไปตามมัน อะไรทำนองนี้นะ เรียกว่าพูดออกมาทำนองที่ยอมแพ้ ต่ออำนาจของฝ่ายต่ำ ไม่แสดงความกล้าหาญ ที่จะเอาชนะมารคือกิเลส ต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไปใช้สำนวนพูดอย่างนั้น พูดอย่างนั้นมันเสียหายทั้งตนเองและทั้งผู้อื่น ซึ่ง มีความเกี่ยวข้อง ต่อกันและกัน เมื่อผู้ที่เป็นผู้นำ หมู่หักไปพูดอย่างนั้นลงไป ผู้น้อยมันก็พลอยเห็นตามก็ไปตามกัน เป็นอย่างนั้น อย่างเช่นคนดื่มเหล้าเมาสุรามาเนี่ยพวกคอทองแดงอ่ะ มันก็ต้องหาเรื่องพูด ยุให้คนอื่นติดเหล้างอมแงมไปตามกันน่ะสุดแล้วแต่ เขาจะสรรหาคำพูดได้อย่างไร เขาก็พูดขึ้น คนที่ไม่มีปัญญาได้ฟังแล้วก็เห็นท่าจะ จริงอ่ะดีจริงอ่ะ การดื่มเหล้าเนี่ย มันสนุกสนานมัน หายกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรต่ออะไร อย่างนี้นะ คนขาดปัญญาแล้วยังว่ามันไม่ดีเลยนี่ให้พากันเข้าใจ บุคคลจะเอาตัวรอดจากทุกข์ได้ก็เพราะมีปัญญาเท่านั้นแหละ ถ้าขาดปัญญาซะอย่างเดียวแล้วไม่แล้ว เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เลย แม้ในปัจจุบันนี้ก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้ไม่ต้องกล่าวถึงอนาคตเลย เช่นอย่างว่าเราบวชเข้ามาอย่างนี้นะ บวชเข้ามาแล้วไม่ทำความเพียร เห็นแต่แก่หลับแก่นอน เห็นแต่แก่ความสนุกสนาน ไม่สำรวมจิตตัวเอง ไม่มีอุบายแยบคายในใจ อยู่อย่างเนี้ย สักหน่อยก็ไปหลงกลของมารคือกิเลสแล้ว ก็ต้องยอมแพ้มันไป ไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้สืบต่อไปได้ อันนี้เรียกว่า เป็นผู้ที่ ขาดการสำรวม พูดอย่างรวบรัด ขาดการสำรวม สำรวมในศีลสำรวมในสมาธิสำรวมในปัญญา นี่คำว่าสำรวมในที่นี้นะ สำรวมในศีลก็เป็นผู้มีสติ สัมปชัญญะระลึกถึงกายอาการกายวาจาอยู่เสมอ ว่า ตนนะทำอยู่พูดอยู่เดี๋ยวนี้นะ เป็นศีลหรือไม่เป็นศีลอย่างนี้นะ ผิดข้อศีลหรือไม่ผิด อย่างนี้ต้องมีสติกำหนดรู้ตัวอยู่เสมอเนี่ย หรือว่าก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรลงไปอย่างนี้นะ ก็มีสติระลึกล่วงหน้าก่อนว่าเรื่องที่เราจะทำจะพูดเนี่ยมันขัดต่อวินัยหรือไม่ ก็เมื่อรู้ล่วงหน้าไปแล้วมันขัดต่อพระวินัยอย่างนี้ก็ไม่นะไม่ทำไม่พูด นี่ จึงเรียกว่าเป็นผู้สำรวมในศีลนะ สำรวมในสมาธินั้น เมื่อตนได้ทำใจให้สงบลงไปโดย อุบายวิธีอย่างไร โดยการเห็นแจ้งในกรรมฐาน ข้อไหน ตนเจริญกรรมฐานข้อไหนใจจึงสงบลง เช่นนี้นะ เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วก็ไม่ลืมอุบายวิธีนั้น ก็ต้องพยายามกำหนดเพ่งกรรมฐานอันนั้นให้มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอ เป็นอย่างนั้น เช่นอย่างผู้ที่ราคะจริต มากไปด้วยความกำหนัดยินดีอย่างนี้นะ เมื่อตนได้เพ่งอสุภกรรมฐาน ในร่างกายสังขารนี่เห็นเป็นของไม่สวยไม่งาม น่าเกลียดโสโครก เมื่อกรรมฐานเหล่านี้ปรากฏในใจแล้วก็บรรเทาราคะตัณหาลงได้ จนถึงกับใจสงบลง เช่นนี้นะ ต่อไปก็ต้องพยายามเพ่งกรรมฐานอันนี้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอ ไม่ใช่ไปเพ่งแต่เวลานั่งสมาธิภาวนาเท่านั้น ถ้าไปเพ่งเท่านั้นเมื่อออกจากสมาธิภาวนาแล้วไม่เพ่งไม่นั่นลืมเสีย อย่างนี้มันก็กิเลสของเก่านั้นมันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมเลย มันจะไม่อ่อนกำลังลงเลย ดังนั้นมันก็ต้องเพ่งติดต่อกันไป แม้เราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาอะไร เราก็หมั่นสำรวจกรวดดูกรรมฐานที่เราเพ่งมานั้น ให้มันปรากฏในใจ เมื่อมันกรรมฐานอย่างนั้นปรากฏในใจอยู่เสมอแล้ว มันจะไม่หลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ที่เคยกำหนัดยินดีลุ่มหลงมาแต่ก่อนนั้น มันก็จะไม่ไปแล้วจิตใจนั้นนะเพราะมันมีสักขีพยาน ปรากฏอยู่ภายในแล้ว รูปนี้ไม่สวยไม่งามฉันใดรูปนู่นก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนี่ มีสภาวะอย่างเดียวกัน อันผู้จะเป็นนักบวชนี่นะ ให้พึงเข้าใจไว้ ต้องเป็นผู้มีใจเป็นกลางไม่เอียงไปข้างรักข้างชัง นี่จึงถูกคำว่าพระหรือว่าบรรพชิต ให้พากันเข้าใจ ถ้าไปปล่อยใจของตนให้เอียงไปข้างยินดียินร้ายอยู่อย่างนั้นน่ะ ยังเป็นพระโดยคุณธรรมไม่ได้เลย เป็นแต่โดยสมมุติ กันขึ้นมา โกนผมโกนคิ้วนุ่งเหลืองห่มเหลือง แล้วก็มีคณะสงฆ์ ห้อมล้อมสมมุติกันขึ้นมาเท่านั้นแหละ แต่ว่าคุณธรรม ของพระนั้นยังไม่มีอยู่ในใจ นี่ให้พากันเข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้บวชเข้ามาอย่างนี้แล้ว ก็ต้องพยายามทำจิตของตนให้เป็นพระจริงๆอย่าให้ จิต ของคฤหัสถ์นั้นมันติดตามมาอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอด ต้องให้ตื่นตัวกัน อันเป็นพระท่านว่าต้องละกามารมณ์นี่ ผู้จะเป็นพรหมก็ต้องเพียรเรียนทำฌาน อันนี้มันถูกต้องแล้วนะ ถ้าผู้จะเป็นพระนี่หากไม่ละกามารมณ์แล้ว ถึงอยู่เป็นพระไปได้ก็มัวหมอง ไม่ผ่องใส คุณธรรมอัน ดีงามไม่เกิดขึ้นในใจได้ โดยเฉพาะเรื่องฌานสมาธิ เนี่ยจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้บุคคลใดยัง ยินดีพอใจในกามคุณอยู่ จะไปเจริญสมาธิภาวนาให้ใจสงบไม่มีทาง เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการเป็นพระนี่ มันเป็นได้ด้วยการที่มาปรับปรุงจิตใจ ของตนให้เป็นกลางอยู่ในระหว่างอารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายต่างๆเนี่ยแม้เป็นคฤหัสถ์ก็ตาม มันก็มีหน้าที่ทุกคนจะต้องพยายามฝึกจิตของตนให้เป็นกลาง อยู่ได้ แต่บางคฤหัสถ์บางคนก็ ยอมแพ้ต่อกิเลสโดยประการทั้งปวง ไม่ยอมฝึกจิตของตนให้เป็นกลางเลย แต่ละวันแต่ละคืน ไอ้ผู้ที่มากอยู่ด้วยความเกลียดความชังก็เอาความเกลียดชังมาเป็นอารมณ์ ใครทำอะไรไม่ถูกหูถูกตาถูกใจหน่อยหนึ่งก็โกรธ เอาผู้ที่มากไปด้วยความรักความใคร่ ก็ยึดเอาอารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่นั่นมา ปรุงมาแต่งมาเป็นเครื่องอยู่ พอตาได้เห็นรูปสวยๆงามๆเขาหน่อยก็เกิดรักเกิดใคร่อยากได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็นคฤหัสถ์มันถึงได้ไปประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชาย เรียกว่าผู้ที่มักมากในกามเนี่ย จะรักษาศีลข้อที่สามนั้นไม่ได้เลย ส่วนมากก็ไป เล่นชู้จากผัวเล่นชู้จากเมีย กันไปอย่างนั้นนะ ทำบาปใส่ตนเองไม่รู้ตัว นี่มันก็เนื่องจากว่าไม่ได้ทำใจให้เป็นกลางเลย ยามใดก็มีแต่แช่อยู่ด้วยความรักความใคร่นั้นจิตใจนะ ไม่ได้เบาบางจากความรักความใคร่เลย เช่นนี้แล้วมันจะไม่ทำบาปอย่างไรเล่านั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าว่าผู้ใด ปลีกตนออกจากความรักความใคร่อันนั้น นั่งสมาธิภาวนาลงไป จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม หักห้ามใจของตนให้ห่างจากอารมณ์น่ารักน่าใคร่น่าเกลียดน่าชังต่างๆนั้น ให้ใจมันสงบลงไปได้เป็นครั้งเป็นคราว เช่นนี้มันก็จะเห็นโทษแห่งความรักความใคร่เกินขอบเขตนั้น คันถ้าเป็นผู้ครองเรือนก็จะไม่ประพฤติผิดมิจฉาจารกรรม ถ้าเป็นนักบวชก็จะไม่ล่วงวินัย น้อยใหญ่อันเกี่ยวกับราคะตัณหานั้น นี่มันมีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแหละทั้งคฤหัสถ์ทั้งนักบวช การปฏิบัติทำใจของตนให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งนี่นะ ไม่ใช่ว่าพอแต่ทำใจให้เป็นกลางวางใจเป็นหนึ่งเท่านั้นแล้วกิเลส จะหมดสิ้นไปทีเดียวเลยไม่ใช่ มันเข้าใจผิดกัน อันนี้เป็นแต่เพียงพักผ่อนจิตใจ เป็นครั้งเป็นคราวไปเท่านั้นเองแหละ หลังจากกิเลสเผาเร่าร้อนมาพอแรง แล้วเราก็มาทำความเพียรยึดเอา ศีลเอาธรรมเอาบุญกุศลหรือเอากรรมฐานอันใดหนึ่งเป็นอารมณ์ เพ่ง เมื่อเห็นคุณแห่งศีลแห่งธรรมเห็นกรรมฐาน อันใดหนึ่งปรากฏขึ้นในจิตใจแล้ว ใจก็เบื่อหน่ายหรือว่าสังเวชสลดใจลงไป ต่อความหลงความเมาเหล่านั้น น้อมใจลงสู่ความสงบปล่อยวางอารมณ์ต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนั้นให้ใจมันสงบเป็นกลางลงไปได้ อย่างนี้แหละได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี แม้ผู้เป็นคฤหัสถ์มันก็บำเพ็ญได้ แต่มันได้ชั่วคราว ก็เอาชั่วคราวก็เอาแต่เมื่อเราทำไปบ่อยๆเข้า มันก็ค่อยมากขึ้นอยู่ในตัวแหละ ไอ้ผู้ไม่ทำเสียเลยก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ก็เลยสร้างแต่บาปแต่กรรมใส่ตัวเอง เพราะว่าจิตใจเอียงไปข้างรักข้างชังอย่างรุนแรงอย่างว่ามานั่นแหละ นี่ควรจะรู้จุดที่ ชีวิตจิตใจของคนเราแต่ละคนมันจะไปทำชั่ว ด้วยกายวาจาใจนะมันออกจากนี้เองแหละ ข้าที่ไม่ได้สำรวมในศีล ให้บริสุทธิ์ไว้ไม่ได้สำรวมในสมาธิ ไม่ได้รักษาจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ แล้วก็ไม่ได้สำรวมปัญญา คือไม่ได้ใช้ ความคิดความนึกไม่หัดคิดหัดนึก ไม่หัดค้นคว้าหาเหตุผล ของชีวิตเพื่อให้รู้แจ้งในวิถีชีวิตตามความเป็นจริง คนเรานะมีแต่ นั่งเฝ้านอนเฝ้าสังขารร่างกายอันนี้อยู่เฉยๆนะ ส่วนมากนะไม่ค่อยได้คิดค้นหาเหตุปัจจัยของชีวิตอันนี้เท่าไหร่นัก ว่าการที่เราเกิดมานี่นะมันมายังไงกันนะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยตกแต่งให้เกิดมาเป็นรูปเป็นนามอันนี้ อย่างนี้นะ น้อยคนนักที่จะ มีอุบายแยบคายวินิจฉัยตัวเองอย่างว่านี้นะ ถ้าผู้ใดมีอุบายแยบคาย วินิจฉัยตัวเองได้อย่างว่านี่ ผู้นั้นน่ะ ก็จะตื่นตัวเลย สามารถที่จะละความชั่วได้ทำความดีได้ เป็นขั้นๆขึ้นไปตามกำลังความสามารถของตนของตนแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเหตุปัจจัยของชีวิต ตามแนวทางพระพุทธศาสนานี่ ก็พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วนี่ว่า สัพเพสัตตากัมมัสสกา กัมมทายาทากัมมโยนิ กัมมบันทุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะดายาดาภวิสันติ แปลว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน แล้วก็เป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมที่ตนกระทำนั้น เป็นผู้มีกรรมเป็น เผ่าพันธุ์พี่น้องติดตามมา นี่เป็นผู้มีกรรมเป็นแดนเกิด เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย บุคคลใดจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ก็จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบต่อไป พระศาสดาทรงตรัสไว้ ชัดเจนอย่างนี้แล้ว แต่คนเรานั้นไม่น้อมเข้าไปคิดไปพิจารณาเลย ส่วนมากนะ มีแต่เมาอยู่ในความรักเมาอยู่ในความชัง อยู่อย่างนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ย นี่นะความโทษที่ไม่ได้ทำใจเป็นกลางนะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เลยไม่รู้วิถีชีวิตของตัวเอง ไม่รู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิต ว่ามันเป็นมาอย่างไรอ่ะ ถ้าหากว่าเรามาวินิจฉัยตามพระพุทธภาษิต ที่ยกขึ้นเบื้องต้นนั้นแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าอัตภาพร่างกายอันนี้ธาตุสี่ขันธ์ทั้งห้าอันนี้ และดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ย อาศัยกรรมดีกรรมชั่วมา นำดวงจิตอันนี้มาปฏิสนธิ ในธาตุของมารดาบิดา แล้วบุญกรรมบาปกรรมนั้นก็ตกแต่งอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่ต่างๆเหล่านี้ ให้เป็นรูปร่างของคน หรือของสัตว์ก็แล้วแต่แหละ อย่างนี้นะ บุญกรรมตกแต่งให้แท้ๆนะ เพราะฉะนั้นแหละรูปร่างของมนุษย์เรานะ่ะ ก็จึงไม่เหมือนกันนะ มันเกิดจากกิริยาจิตของแต่ละบุคคลได้กระทำเอามาแต่ชาติก่อนนู่น เมื่อบุคคลที่มีกรรมชั่วติดตัวมา ชนิดไหนกรรมชั่วนั้นมันก็มาแต่งร่างอันนี้ให้ ไม่สมประกอบแล้วธรรมดาเรื่องกรรมชั่วนี่นะ อันมันจะแต่งให้ดีไม่มี มีจะแต่งให้ขี้ร้ายนั่นแหละ อวัยวะร่างกายบกพร่องไม่สมบูรณ์นะ นั่นเรียกว่ากรรมชั่วมันแต่ง บัดนี้เมื่อผู้ใดมีอวัยวะร่างกายสมบูรณ์ทุกส่วน ไม่วิบัติขัดข้องอย่างนี้ก็แสดงว่ากรรมดีนะมันแต่งให้ อันนี้กรรมดีนี่มันก็ยังมีวิเศษกว่ากันไปอีก นั่นแหละบางคนก็รูปร่าง สวยงามผิวพรรณก็ละเอียดนิ่มนุ่มนวล ผิวพรรณก็ผุดพอง หมู่นี้นะ ผิวก็ไม่หยาบกร้าน บางคนถึงมีอวัยวะร่างกายสมบูรณ์แล้วก็จริงหรอก แต่ผิวพรรณหยาบกร้านก็มี เรียกว่าผิวหยาบ ดูแล้วไม่น่าพอใจไม่น่ายินดีสำหรับผู้ที่ยังยินดีอยู่ใน รูปอันนี้นะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องหมู่นี้นะ ถ้าว่าผู้ที่มาคิดมาวินิจฉัย โดยเหตุผลต่างๆแล้ว มันก็จะเชื่อมั่นลงในใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรมที่ตนกระทำมานั้น อันนี้นะว่าเป็นความจริง 100% เลยนะ เมื่อเป็นเช่นนี้นะ บุคคลที่มารู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิตอย่างว่านี้แล้ว มันก็จะได้เลือกทำแต่กรรมดีเท่านั้นแหละบัดนี้ เพราะว่า เมื่อรู้ตนว่าตนยังละกิเลสไม่หมด เมื่อละกิเลสยังไม่หมดก็รู้อยู่แล้วว่าตนจะต้องเกิดอีกอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าเกิดอีกก็ขอให้เกิดดีธรรมดาคนมีปัญญามันก็เป็นอย่างนั้นนะ เราจะทำยังไงมันถึงจะเกิดดีได้ อ้าวก็ทำกรรมดีเลย นี่ทำกรรมดีใส่กายวาจาใจของตัวเองเข้าไป สิ่งใดเป็นกรรมชั่วก็เพียรละออกไป เช่นนี้ แล้วกรรมดีนั้นมันก็จะแต่งให้ ได้รูปร่างอันสวยงามสมประสงค์ แล้วก็ทั้งตกแต่งให้จิตใจดีด้วย นี่จิตใจประกอบไปด้วยเมตตากรุณาเป็นคนไม่ใจดำอำมหิต เพราะเหตุว่าแต่เป็นมนุษย์อยู่นี่ ปัจจุบันชาตินี้ก็ได้ภาวนาพยายาม สำรวม ในศีลในสมาธิในปัญญาอย่างว่านี่แหละ แต่ว่าสำรวม <coughs> ไปแต่มันยัง <coughs> อินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ก็ยังละกิเลสตัณหาให้หมดไม่ได้อย่างนี้นะ มันก็ต้องเป็นกุศลกามาวจร ติดตามไปตกแต่ง อวัยวะหรือว่าธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ให้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่พูดถึงกุศลกรรมกรรมดีที่บุคคลกระทำ เช่นอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์หมู่นี้นะ มันก็ล้วนตั้งแต่บุคคลผู้เป็นมนุษย์เรานี่แหละ เมื่อเป็นมนุษย์ตื่นตัวได้รู้เหตุปัจจัยของชีวิต ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอย่างว่านี่นะ แล้วก็เพียรพยายามละกรรมชั่วออกจาก กายวาจาใจ ของตนเท่าที่จะละได้ แล้วก็เพียรพยายามบำเพ็ญ บุญกุศลคุณความดี ให้เกิดมีในตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในชีวิต ของตนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะ อย่างนี้แหละ ทีนี้เมื่อผู้ใดสะสมบุญกุศลให้มากขึ้นแล้ว แล้วบาปก็ไม่ทำอย่างนี้ ตายแล้วมันก็ต้องไปเกิดสวรรค์เท่านั้นเองเนี่ย จะไม่ไปไหนอ่ะ นั่นแหละผู้ที่มารู้เหตุปัจจัยของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ด้วยปัญญาของตนเองแล้วจะพยายามหลีกเลี่ยงจากกรรมอันชั่วเรื่อยไปทีเดียวผู้นั้นนะ จะพยายามสั่งสมแต่กรรมอันดีใส่ตัวเอง สำรวมในศีลทำศีลให้บริสุทธิ์ ผู้อยู่ครองเรือนก็ต้อง สำรวมในศีลห้ากรรมบท10ให้บริสุทธิ์อย่างนี้นะ หรือว่าผู้ นุ่งขาวห่มขาว ก็สำรวมในศีลแปด หรือว่าผู้ รักษาอุโบสถศีลก็สำรวมในศีลอุโบสถ นั้นให้ บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีอย่าให้มันขาดอย่าให้มันด่างมันพร้อย เรียกว่าสำรวม ผู้ที่เป็นนักบวชก็สำรวมใน สิกขาบท เป็นพระก็สำรวมใน พระปาติโมกข์ ให้บริสุทธิ์ เป็นสามเณรก็สำรวมในศีล10ให้บริสุทธิ์ อย่าไปล่วงศีลอย่าไปทำศีลให้ขาดอย่างนี้นะ แล้วก็สำรวมจิตใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณความดีเหล่านั้น ถึงแม้ว่าจะทำใจให้สงบอย่างละเอียดละออไม่ได้ แต่ขอให้เราเชื่อมั่นในบุญในคุณนี่ เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ เชื่อมั่นในศีลในคุณของศีลอย่างนี้นะ มันก็ทำใจให้ตั้งมั่นลงไปได้เหมือนกันนะตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลเนี่ย ก็เป็นสมาธิภาวนาเหมือนกันนะ สำรวมในปัญญาแล้วก็หมั่นใคร่ครวญพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เสมอ อย่างนี้แล้วถึงถ้าหากว่าแม่ไม่ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษอะไรในชาติปัจจุบันเนี่ย ก็จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามไป เมื่ออินทรีย์แก่กล้าขึ้นไปได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ในชาติต่อไปนั้นก็สามารถที่จะละอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นจากจิตสันดานได้โดยง่าย ดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้